อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ค่ะ ก็ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกของเราในวันนี้นะคะ วันนี้เราอยู่ในตอนที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ เป็นส่วนขยายจากตอนที่ หนึ่ง ค่ะ ใครที่อาจจะอยากฟังภาพรวมก่อนก็ข้ามไปฟังตอนที่ สอง ได้เลยนะคะ แล้วค่อยกลับมาเก็บรายละเอียดตรงนี้ก็ได้ค่ะ เรากำลังคุยกันในหัวข้อจากปรัชญาความบริสุทธิ์ มารยาทการเข้าออกห้องน้ำในอิสลาม เอ่อวันนี้จะเน้นเฉพาะเรื่องปรัชญาการเตรียมพร้อม ซึ่งจุดเริ่มต้นสำคัญเลยก็คือเรื่องฏอฮาเราะฮ์ใช่ไหมคะ ที่บอกว่าไม่ใช่แค่ความสะอาดกายแต่มีอะไรมากกว่านั้น
ใช่ครับ ถูกต้องเลยครับ คำว่าฏอฮาเราะฮ์เนี่ยในอิสลามความหมายมันกว้างกว่าแค่เอ่อความสะอาดที่เราเห็นเห็นกันภายนอกนะครับ มันรวมถึงความสะอาดทางร่างกาย เสื้อผ้า สถานที่ แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยคือ ความสะอาดบริสุทธิ์ข้างใน คือทางจิตวิญญาณด้วยครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งมันเป็นเหมือนเอ่อรากฐานเลยนะครับสำหรับการทำอิบาดะห์หลาย ๆ อย่าง เช่นละหมาด หรืออ่านกุรอาน การฏอวาฟอะไรพวกนี้ครับ
เข้าใจเลยค่ะ แสดงว่าฏอฮาเราะฮ์นี่เป็นคอนเซปต์ใหญ่จริง ๆ ทีนี้พอเราจะเข้าห้องน้ำซึ่งเป็นที่ที่เอ่อไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ ก็มีการปฏิบัติเฉพาะอย่างการขอดุอาบทขอพรเข้ามาเกี่ยว อันนี้คือเป็นการขอความคุ้มครองจากชัยฏอนมารร้ายอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ บทดุอาก่อนเข้าห้องน้ำเนี่ย ความหมายหลักๆ ก็คือ โอ้อัลลอฮ์ฉันขอความคุ้มครองต่อพระองค์ ให้พ้นจากชัยฏอนเพศชาย และชัยฏอนเพศหญิง หรือบางทีก็แปลว่า พวกสิ่งชั่วร้าย สิ่งสกปรกโสมมทั้งหลาย
อ๋อ ค่ะ
แต่ปรัชญาเบื้องหลังเนี่ยเอ่อมันลึกซึ้งกว่านั้นนะครับ คือการที่เรากล่าวดูอาก่อนเข้าเนี่ย มันเหมือนการเตือนสติตัวเองว่า แม้กระทั่งในเรื่องส่วนตัวมากๆ หรือในที่ที่ไม่สะอาดแบบนี้ เราก็ยังอยู่ภายใต้การดูแลการรับรู้ของอัลลอฮ์ตลอดเวลา
อืม
เป็นการแสดงความนอบน้อม การขออนุญาต และก็แน่นอนการขอความคุ้มครองจากสิ่งไม่ดีต่างๆ ที่อาจจะอยู่ในสถานที่ขับถ่ายนะครับ
น่าสนใจค่ะ แล้วคำว่า al-khubs กับ al-khaba'is ที่อาจจะหมายถึงชัยฏอนชายหญิง หรือสิ่งชั่วร้ายทั้งปวง การระบุแบบนี้มันมีความหมายพิเศษอะไรไหมคะ
ครับ การระบุทั้งอัลคูบับส์และอัลคาบาอิสเนี่ยเอ่อไม่ว่าจะแปลว่าเป็นชัยฏอนเพศชายเพศหญิง หรือความชั่วร้ายความสกปรกโดยรวม มันเป็นการเน้นย้ำนะครับว่าเราขอความคุ้มครองแบบครอบคลุมเลย คือให้พ้นจากอันตรายหรืออิทธิพลไม่ดีทุกรูปแบบจริง ๆ ที่อาจจะอยู่ในนั้น
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่มองเห็นหรือมองไม่เห็นก็ตามนะครับ เป็นรูปธรรมนามธรรมได้หมดเลย ก็คือสะท้อนความรอบคอบในการป้องกันตัวเองเต็มที่ครับ
ชัดเจนเลยค่ะ นอกจากเรื่องดูอาที่เป็นการเตรียมใจแล้วก็ยังมีมารยาททางปฏิบัติ คือก้าวเท้าซ้ายเข้าก่อน อันนี้มีความหมายเชิงสัญลักษณ์ยังไงคะ
ครับ เรื่องเท้าซ้ายเข้าก่อนเนี่ย มันก็สอดคล้องกับหลักปฏิบัติทั่วไปในอิสลามอยู่แล้วนะครับ คือเรามักจะใช้ด้านขวาหรือสิ่งที่ดีกว่าสำหรับเรื่องที่เป็นมงคลเรื่องดีๆ
อืม ค่ะ
ส่วนด้านซ้ายเนี่ยก็จะใช้กับสิ่งที่อาจจะด้อยกว่า หรือเกี่ยวข้องกับความไม่สะอาด
อ๋อ อ
การก้าวเท้าซ้ายเข้าห้องน้ำก็เลยเป็นเหมือนสัญลักษณ์ว่าเรากำลังจะเข้าไปในที่ที่ไม่สะอาดนะ เป็นการแยกแยะพื้นที่นอกกับในให้ชัดเจนครับ
เข้าใจแล้วค่ะ พอเสร็จธุระตอนจะออกมาก็มีดูอาอีกบทหนึ่งเหมือนกัน อันเนี้ยจะเน้นไปที่การขอบคุณ การขออภัยโทษ
ใช่ครับ ดูอาหลังออกจากห้องน้ำนี่สำคัญนะครับ มีสองส่วนหลักๆ คือฆุฟรอนละกะ
ฆุฟรอนะกะ
ครับ แปลว่า ขอพระองค์ทรงอภัยโทษแก่ข้าพระองค์ด้วยเถิด แล้วก็ต่อด้วย อัลฮัมดุลิลลาฮิลลซีอัสฮบะอันนีละอาซาวะอาฟานี
ยาวเหมือนกันนะคะ
ครับ แปลว่า การสรรเสริญทั้งมวลเป็นของอัลลอฮ์ผู้ทรงปลดเปลื้องความเดือดร้อน หรือสิ่งสกปรกออกไปจากฉัน และทรงทำให้ฉันมีสุขภาพดี
อืม บทนี้ก็เลยเป็นการแสดงความรู้สึกขอบคุณสำนึกในความโปรดปรานของอัลเลาะห์นะคะ ที่ระบบขับถ่ายเราทำงานปกติ ซึ่งอันเนี้ยเป็นเนียมะเป็นความโปรดปรานที่ยิ่งใหญ่มาก แล้วก็ในขณะเดียวกันก็ขออภัยโทษไปด้วย อาจจะสำหรับข้อบกพร่องอะไรบางอย่างที่อาจเกิดขึ้นตอนอยู่ในนั้น หรือเป็นการแสดงความถ่อมตนต่อพระองค์ค่ะค่ะ แล้วก็เหมือนตอนเข้าเลย ตอนออกก็มีเรื่องเท้ามาเกี่ยวด้วย คือให้ก้าวเท้าขวาออกก่อน ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ก้าวเท้าขวาออกก่อน ก็ตามหลักการเดิมเลยครับ ใช้ด้านขวาสำหรับสิ่งที่สะอาด สิ่งที่ดีกว่าเป็นสัญลักษณ์ว่าเรากลับออกมาสู่ความสะอาดแล้วนะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นการย้ำเรื่องจอฮารอที่เราคุยกันตอนแรก แล้วก็เรื่องการชุโกร การขอบคุณต่ออัลลอฮ์ด้วยครับ ที่เราเพิ่งปลดทุกข์ไปได้
สรุปได้ว่าทุกขั้นตอนเลยนะคะ ตั้งแต่เตรียมตัวระลึกถึงอัลเลาะห์ขอดุอาคุ้มครอง ไปจนถึงการปฏิบัติเท้าซ้ายเข้าเท้าขวาออก ที่มีความหมายแฝง แล้วก็จบด้วยการขอบคุณขออภัยโทษเมื่อเสร็จธุระ ทั้งหมดนี้คือเชื่อมโยงกับการฝึกตัวเอง ให้ตระหนักถึงความบริสุทธิ์ แล้วก็การอยู่ในการดูแลของพระเจ้าตลอดเวลาเลยนะคะ
ใช่ครับ ประเด็นที่น่าสนใจหรือน่าจะลองไปคิดต่อก็คือ กิจวัตรที่ดูธรรมดามากๆแบบเนี้ยดูเป็นเรื่องส่วนตัวมากๆ อย่างการเข้าห้องน้ำเนี่ย ในมุมมองอิสลามกลับถูกเอ่อยกระดับขึ้นมา ให้เป็นการปฏิบัติที่มีความหมายมากๆ
อืม
มันคือโอกาสให้เราได้รำลึกถึงอัลลอฮ์ได้ขอความคุ้มครอง ได้แสดงความขอบคุณ แล้วก็ได้ฝึกขัดเกลาตัวเองไปสู่ความบริสุทธิ์ ทั้งข้างนอกคือร่างกาย สถานที่ แล้วก็ข้างในคือจิตวิญญาณ ได้อย่างเอ่อน่าทึ่งมากครับ
ค่ะ เป็นเรื่องที่น่าทึ่งจริง ๆ ค่ะ วันนี้ก็ได้รายละเอียดที่ลึกซึ้งมาก ๆ เลย ก็ขอจบการพูดคุยในตอนนี้เพียงเท่านี้นะคะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮุครับ